ได้มาสดๆเลยครับ จุดตรงนี้เลยครับนี่ตาเบ็ดครับ ต้องเป็นไซส์นี้นะครับ โอเคครับ ลุยเลยลุยเลย ดูปลาอะไรครับ เอากิ่งไม้ออกก่อนครับ โอ้โหนี่ วันนี้ผมวิถีพรานน้องจะพาเพื่อนๆมาตกเบ็ดอีกแล้วนะครับนี่ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับเป็นเบ็ด ทำเองครับ อาจจะว่าไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆให้เห็น นี่ครับ10 กว่าคันครับ แล้วเหยื่อที่ว่าเราใช้นี่จะเป็นเหยื่อ นี่ครับ เหยื่อแบบเหมือนเดิมครับจะเป็น นี่เป็นแบบด้วงนะครับด้วงกับไส้เดือนนี่ครับนี่ ไส้เดือนกับด้วง นี่ครับ ด้วงในดินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหมายกันนะครับที่ว่า จะไปลงเบ็ดนะครับ ผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี่ครับเจอแล้วครับเดี๋ยวเอาจุดนี้หนึ่งคันครับ จุดนี้เลยครับ เดี๋ยวจุดนี้เราจะมาดูกันเอาด้วงเป็นตัวแรกนะครับ นี่ครับด้วง เพิ่งได้มาสดๆเลยครับ จุดตรงนี้เลยครับนี่ตาเบ็ดครับ ต้องเป็นไซส์นี้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ มาแล้วจะเป็น แนวหญ้านะครับพงหญ้าแบบ อย่างนี้ครับ ยังไงเราก็ต้อง แหวกก่อนครับ เพื่อความชัวร์เพราะว่า จะปลาติดเบ็ดจะได้ไม่พันครับ โอเคครับ นี่ครับโอเคครับ
อันนี้พันเพื่ออะไรครับเมื่อกี้
ไปต่อครับ อ๋อคือสายแบบมันยาวไปฮะ
อ๋อให้มันเลือนเหนือให้มันอยู่เหนือ
คือพันให้เหยื่อมันลอยหน่อยฮะ
ให้มันอยู่เหนือน้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ให้เหยื่อมันลอยแบบ เหนือน้ำแบบประมาณนี้ครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับผม ไปต่อครับ ไปครับผม ทางยาก ลำบากนิดนึงครับ ลุกเลยครับ โอ้โห ด้นหน่อย นี่เลยครับ นี่ครับ เราจะทงแบบไม่ห่างกัน ไปใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาใช้ไส้เดือนกันนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาใช้ไส้เดือนกัน เรามาลุ้นแบบสลับกันครับว่า อันไหนมันจะฉมวยกว่ากันครับ เดี๋ยวนะครับ ไส้เดือนมันจะอยู่ข้างล่างครับนี่ ดูครับไส้เดือน สายนี้เลย โอเคครับ
อ๋อแล้วใส่แบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่เป็นตัวเลยครับเพราะตาเบ็ดมันใหญ่ นี่ครับ นี่เลย เป็นตัวเลยครับ นี่เลยครับ ลุกหน่อยครับ ทุลักทุเลหน่อย
ต้องแหวกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แหวกเหมือนเดิมครับ เผื่อปลากินมันจะได้ ไม่ติด ขยะเศษใบไม้ที่ว่ามันอยู่รอบๆ
ช่องทางเราด้นมานะครับ จนมาเจอที่หมายหมายหนึ่งนะครับ กำลังแหวกอยู่นะครับ
นี่ครับรอบๆหมู่หมายนะครับ จะเป็นแนวร่องน้ำเล็กๆครับ อยู่ใกล้บ้านครับ แนวร่องเล็กๆ โดนหน่อยครับวันนี้ โอ้โห พาเพื่อนๆมา แบบโดนป่าอะไรประมาณนี้ฮะ ป่าสูงแค่เอวนะครับ เรียบร้อยครับนี่ โดนอีกแล้วไปปัก
แล้วคิดว่ารางนี้คิดว่าจะมีปลาอะไรบ้างครับ
ครั้งแรกครับไม่มั่นใจเลย ต้องไปลุ้นไปชมกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรชนิดใดมั่งที่ว่ามันจะกิน แต่ว่า ผมคิดในใจแล้วว่าน่าจะมีปลาดุกหรือว่าปลาช่อนประมาณนี้ฮะ แล้วก็ปลามันก็ติดคลองใหญ่นะครับ เพราะคลองใหญ่มันจะเชื่อมกันเป็น3ทาง ถ้ายังไงเดี๋ยวไป ปักคันต่อไปเลยนะครับ ไปกันครับ
มิด
เราก็จัดเลยครับไหนๆก็มาถึงนี้แล้ว
ทางน้ำไหลด้วยนะครับ
ทางน้ำไหล นี่ครับ ทีเด็ดแล้ว ชอบนะครับ ตอนสมัยเด็กๆก็ นี่ครับทางน้ำไหล คลองนี้ก็
เป้าหมายต่อไปนะครับ
โอเคครับตอนนี้เมื่อกี้เดินผ่านมาพอดี มีปลาหุบนะฮะ หุบใหญ่ด้วยนะครับ อาจจะว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น
พอดีกล้องจับไม่ทันนะครับ
โอเคครับผมดูกัน
ตามนะครับ ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นจะดีหรือไม่ดีนะครับ
ได้อยู่นะครับ
แต่ว่าลองมารับชมกันพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็ค่ำคืนนี้นะครับ ดูว่าตรงนี้จะฉมังหรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันนะครับ ว่าจะมีหรือไม่มี
โอเคครับก็ตอนนี้ก็ถึงเวลากู้แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงได้ตัวหรือว่าไม่ได้ยังไงเราไปดูกันนะครับ ถ้าว่าได้ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันถ้าว่าไม่ได้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนะครับตามผมไปเลยนะครับไปครับผม เห็นไหมครับนู่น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  โอ้ย นู่นครับนู่นครับ คันเบ็ดเยอะๆโอ้ยดูครับ นี่เลยนี่เลย ลูกปลาอะไรครับ เอากิ่งไม้ออกก่อนครับ โอ้โหนี่พี่น้องครับนี่ปลากดครับ โอ้โห
ทำไมไม่ถอนคันก่อนล่ะครับเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวได้ยินเด็ก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ถอนคันเบ็ดก่อนครับ
นี่ครับ นี่ ดูไซส์ครับ โอ้โหไปครับเดี๋ยวใส่กระสอบกันครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ครับ ลงไปแล้วครับในกระสอบ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เช้าแล้วนะครับจะพาเพื่อนๆมา กู้เบ็ดที่ว่าทุงไว้นะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปลุ้นไปชมกันนะครับ ไปครับผม โอ้มีครับนู่น เมื่อคืนฝนตกนะครับ ต้องรีบมากู้ ดูครับน้ำเช้านี้ไหลนะครับ นู่นครับมีตัวครับผม เดี๋ยวขอยกก่อนนะครับ มาคนเดียวนะครับทุลักทุเลหน่อยนะครับ จะหลุดแล้วครับได้แล้วครับหนึ่งตัว ผมขอยกก่อนนะครับ ลำบากหน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยลื่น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  นี่ครับ สวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปขั้นต่อไป ฝนตกเมื่อคืนครับ น้ำขึ้นครับ แต่ขึ้นมาไม่เยอะนะครับดูน้ำ โอเคครับตอนนี้เราก็กู้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันที่บ้านนะครับ โอเคครับแล้วนะครับนี่ครับหนึ่งตัวนะครับ ดูกันจะชัดเลยใกล้ๆเลยนะครับวันนี้มาคนเดียวนะครับ สวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปสรุปที่บ้านนะครับ บ้านแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวใหญ่ได้สดๆเมื่อเช้านะครับส่วนตัวใหญ่นู่นได้เมื่อคืนครับ สรุปนะครับวันนี้2ตัวนะครับดูครับ ถ้ายังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายผม